สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้ฮันนี่เขาไม่สบายนะคะ ก็คือตัวส้มๆ ถ้าใครยังจำน้องได้ ไอตัวแสบของเรานะคะ นี่พี่ออสตินนานๆพี่เขาจะออกมานะคะ อ่ะ มานี่ไหมพี่หมูมาเร็ว พี่จิ๋ว เห็นแต่ก้นนะคะ จิ๋วจิ๋ว พี่จิ๋วจิ๋ว เช้าเช้าอุ้มอุ้มมา ออสตินฮะ ถ่ายออสตินก็ได้เนาะ ออสตินฮะ ออสตินฮะ เอาไปเร็ว ไปไหมครับป้าจู ป้าจิ๋วมานี่เร็ว เช้าเช้า เช้า เช้าเช้า เช้าเช้า อ่ะพี่เชา พี่เชาอุ้งอุ้งอ่ะ เชาอุ้งอุ้งกัน อ่ะเช้าเช้าเช้า โอ้จะให้เล่นนะ อ่ะเช้าเช้าเช้า อ่ะเช้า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  อ่ะป่ะป่ะ ป่ะเข้าบ้านยังอ่ะ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเร็วป่ะ เดี๋ยวถ่ายหน้าพี่จิ๋วให้ดูนะคะ จิ๋วโชว์หน้าหน่อย